สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสุดทนขอเงินแฟน 5,000 แฟนให้ 2,000 ถามควรเลิกดีไหมเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในโลกออนไลน์เมื่อหญิงสาวรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความสอบถามหลังจากตัดสินใจเลิกกับแฟนโดยเธอได้โพสต์ข้อความผ่านพันทิประบุข้อความว่าขอเงินแฟน 5,000 แต่แฟนให้ 2,000 อยากเลิกดูไม่มั่นคงเราคบกับแฟนมาปีกว่าปกติเราทำงานมีเงินเดือนแต่เงินเกิดไม่พอใช้เราเลยขอเงินแฟน 5,000 แฟนก็ถามว่าเราเอาไปใช้ทำอะไรเราก็ไม่ได้บอกแฟนเลยโอนมาให้ 2,000 เราเลยรู้สึกว่าไม่โอเคคิดว่าขอแค่นี้ให้ไม่ได้หรอจะมีความมั่นคงในชีวิตได้อย่างไรแต่ปกติเราไม่มีเงินเขาเขาก็จะให้เงินเราใช้ตลอดคอยซื้อของให้อะไรให้พาไปกินข้าวบางทีเราก็ช่วยออกไม่มีเขาก็ออกให้แต่มาวันนี้เราขอ 5,000 กลับไม่ให้เราเราเลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีความมั่นคงในชีวิตเลยไม่มีการวางแผนจัดการเงินเลยคิดว่าควรเลิกดีไหมจะทำยังไงดีคะเรียกได้ว่าหลังจากที่เธอได้โพสต์กระทู้ไปก็มีคนมาตอบกระทู้ของเธอมากมายเช่นตั้งกระทู้มาเพื่อประจานตัวเองเหรอคะเห็นแฟนเป็นตู้ ATM เหรอขอแล้วต้องได้ขอเยอะก็ต้องได้เคยขอแล้วได้ก็เลยว่าจะขอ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 อยู่อย่างนั้นใช้เงินไม่พอเองทำไมไม่ไปหาเพิ่มว่าอะไรมาเข้าตัวเองหมดเลยว่าเขาไม่มีการวางแผนจัดการเงินแล้วคุณทำเหรอวางแผนจัดการเงินยังไงทำไมเงินเดือนไม่พอใช้หรือแค่มาตั้งล่อเป้าหรือมาตั้งเอาพอยต์อยากถูกแชร์เป็นกระทู้เด็ดพันทิปพิกเหรอหรือแค่เหงาหรือยังไงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเลิกเลยปล่อยให้เขาไปเจอคนดีๆเถอะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเขาคือแฟนคุณไปขอเงินเขา 5,000 เขาถามว่าจะเอาไปทำอะไรคุณก็ไม่บอกเขาเขาให้มา 2,000 คุณก็เลยอยากจะเลิกกรรมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่มีการวางแผนจัดการเงินคำนี้ต้องใช้กับตัวเองนะขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ